ในการดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของสมุนไพรไทยครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆ แต่ว่าการที่จะหามากินเยอะแยะมากมายเนี่ยมันอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่ แต่วันนี้ครับเรามีตัวเลือกดีๆ มาให้กับคุณผู้ชมด้วยขอต้อนรับนะครับแขกรับเชิญของเราพี่มิ้นครับ สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ค่ะนายศค่ะน้องดาวสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
พี่มิ้นวันนี้มีอะไรดีๆมาแนะนำครับเนี่ย
ค่ะลูกสวัสดีค่ะ โอ้ต้องบอกก่อนเลยเป็นเรื่องสุขภาพ
อืม
ค่ะ
ด้วยวัย 45 ปีนี้
อืม
ครับ
นะคะ
โอ้ 45 แล้วเหรอเนี่ย
ยังหน้าเด็กอยู่เลยนะคะยังสวยสะพรึงออร่าอยู่เลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ คนนี้ชมยังเชื่อคนนี้อุ้ย
ครับ
<chuckles>
ทำไม
<laughs> ด้วยความรู้จักกันมานาน
อยาก ให้พี่มิ้นบอกข้อดีของสมุนไพรนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าอยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเรา
อืม อ๋อใช่เขาใช้มาต่อเนื่องอยู่แล้ว
ใช่คือในยุคสมัยของบรรพบุรุษเราอย่างนี้ดีกว่าคุณ
ค่ะ
ครับ
ปู่คุณย่าเนี่ยเขาจะทานผักนะคะแล้วก็ทานสมุนไพรต่างๆนะในรูปแบบของเครื่องเคียงเวลาทานกับน้ำพริก
ค่ะ
อืม
ปลาหรือกับข้าวต่างๆก็จะมีผักแล้วก็สมุนไพรต่างๆเนี่ยเป็นเครื่องเคียงตลอดคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าเครื่องเคียงในยุคสมัยก่อนเนี่ยคนโบราณเขาทานอย่างเงี้ยทานมาตลอดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้สุขภาพนะคะของในยุคสมัยคุณปู่คุณย่าของเราเนี่ยแทบไม่เคยเห็นท่านเจ็บป่วยเลย
ครับ ใช่คือแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
คือบางคนเนี่ยคืออายุเป็นแบบหลักร้อยเลยนะ100กว่าปีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
จริงและบวกกับนะคะการทานอาหารครบ5หมู่ท่านออกกำลังกายนะคะทำงานไปด้วยก็เหมือนกันออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ทานผักผลไม้และที่สำคัญนะพักผ่อนให้เพียงพอและสังเกตว่า
เออ ครับ อืม
เขาเรียกว่าผักที่เป็นเครื่องเคียงนะของชาวบ้านหรืออาหารพื้นบ้านเนี่ยโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยจะมีพลูคาวซึ่งเจ้าพลูคาวตัวนี้อย่างพี่มิ้นเป็นคนเหนือนะคนเชียงราย
เออ ครับ
อ๋อ หนูก็คนเชียงรายนะคะ
คนเชียงรายเหรอเจ้า
อ้าวคนบ้านเดียวกัน
เจ้า
นี่แหละ
<chuckles> เป็นสาวเจียงไฮ้เจ้า
ผักภูตองบ้านเฮาเนี่ยภูตองภูคาวเนี่ยเจ้า
งี้ งี้ต้องถามน้องดาวว่ารู้จักพลูคาวไหม
รู้จักไหมลูก
เคยได้ยินค่ะ
เคยกินไหม
นี่เป็นเด็กยุคใหม่
เอออาจจะไม่
นี่เด็กยุคใหม่
ค่ะเพราะว่าเขา
ค่อยได้กินเท่าไร
ใช่
เติบโตที่กรุงเทพค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
คือผักพวกนี้มันจะขึ้นเองคุณผู้ชมตามบ้านเราค่ะตรงไหนที่มีน้ำขังๆหน่อยไอ้ผักประเภทนี้มันจะขึ้นมาเองแล้วเขาจะ
ครับ
ค่ะ
กินคู่กับลาบนะลาบทางเหนืออาหาร
เออ
ค่ะลู่ใช่ไหมคะ
เหนือ ลู่เอยหรือว่าจะเป็นน้ำพริกต่างๆคือจะมีไอ้ผักตัวนี้เป็นเครื่องเคียงตลอดแล้วรสชาติมันจะฝาดๆนิดๆคุณผู้ชม
โอ้ ครับ
มันจะอร่อยมากแล้วถ้าทานไปเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอร่อยมีเขาเรียกว่าเจริญอาหารขึ้นและมัน
อืม ค่ะ
อืม
ทำให้ทานไปเรื่อยๆเนี่ยสุขภาพองค์รวมก็จะดีแล้วก็สมุนไพรนะคะอีกหลายๆตัวนะคะที่วันนี้บอกคุณผู้ชมเลยใครที่แบบว่าวิผักอย่างนี้ฉันเคยเห็นฉันกินไม่ได้วันนี้คุณจะกินได้ค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
ค่ะ
เพราะว่าเราสกัดมาในรูปแบบของแคปซูล
ครับ
อยู่ในผลิตภัณฑ์นะคะชื่อว่า
อืม ทานง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ตรงนี้เลยเนี่ยลูกสาวนี่เลยค่ะ วีโกร คือสกัดมาให้แล้วภูเขาที่เห็นเป็นใบๆอ่ะบางคนไม่ชอบกลิ่น
ใช่
ค่ะ
บางคนไม่ชอบความฝาด
บางคนจะบอกว่าเหม็นเขียวไงไม่ชอบกินผัก
ใช่แต่สรรพคุณเขาดี
ค่ะ อืม
สรรพคุณเขาดีจริงๆทานแล้วนอกจากจะเจริญอาหารแล้วนะคุณผู้ชมยังทำให้สุขภาพเราดีด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยสกัดเอาเจ้าพลูคาวเนี่ยค่ะมาลงในรูปแบบของแคปซูลอยู่ในผลิตภัณฑ์ชื่อว่าวีโกแล้ว
ครับ อืม
อืม
ยังไม่หมดนะคะสมุนไพร
ครับ
ค่ะ
ที่ได้รับความนิยมช่วงก่อนหน้านี้เมื่อ2ปีที่แล้วและปัจจุบันหลายคนยังรับประทานอยู่เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะนั่นก็คือเรื่องของตัวกระชาย
ค่ะ
ครับอ๋อ
ใช่ไหม นะคะ
อืมกระชาย
โดยเฉพาะกระชายขาว
โอ้โฮตอนนี้
ค่ะช่วยเรื่องของโควิด-19 ด้วยใช่ไหมคะ
ใช
คือได้รับความนิยมมากนะไม่ว่า
่
ใช่ค่ะ
จะเป็นในรูปแบบของน้ำก็ดีไอติมก็มาครบ
ใช่ นี่ทำไอติม
ค่ะ
ทุกอย่างเลย
นี่ทำไอติมกระชาย ใช่ไหมนี่ทำทุกรูปแบบจริงๆแต่กระชายสดอ่ะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ให้สังเกตอีกเหมือนกัน
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
อยู่ในขนมจีนถูกไหมคะอยู่ในขนมจีนเรา
อาใช่
ใช่ค่ะ
ทานมาตั้งแต่เด็กแล้วคุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษของเราก็ทานคือเขาบอกว่ากระชายเนี่ยเขาจัดอยู่ใน สมุนไพรกลุ่มเดียวกับโสมนะคะซึ่งต้องไปเกาหลีก็จะเป็นโสมคน
อืม ครับ
ประเทศจีนก็จะเป็นโสมแดงหรือว่าจะเป็นโสมแบบว่า
อา
เขาเรียกว่าตามสายพันธุ์ต่างๆของแต่ละประเทศ
ตามพื้นถิ่นเข้าไป
ใช่แต่บ้านเราอ่ะกระชายขาวอ่ะจัดอยู่ประเภทของโสมเพราะฉะนั้นเวลาเราทานเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีความเผ็ดร้อนเพราะ
อืม
ใช่
ฉะนั้น
อืม
สรรพคุณเขาดีสรรพคุณเขาดีจริงๆแต่บางคนก็ไม่ชอบ
อืม
ใช่
ครับ
ถูกไหม
ถ้าดื่มเป็นน้ำอาจจะทานยากนิดหนึ่ง
ทานยากนะ
ใช่เลยต้องมีส่วนผสมอื่นๆไงใช่เปล่า
ใช่
ใช่
ถ้าแบบว่าเป็นรูปแบบของน้ำอาจจะผสมน้ำผึ้ง
ค่ะ
น้ำผึ้ง
ไหมให้กินง่ายขึ้นแต่บางคนอย่างที่บอกไปคือกระชายเขามีกลิ่นเฉพาะตัวของเขามาก
ใช่
ใช่
แรงมากๆด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้วคุณก็ไม่ชอบแต่สรรพคุณเขาดีไม่
อา
ค่ะ
เป็นไรค่ะคุณผู้ชมเราก็เลยไปดึงสารสกัดที่เป็นประโยชน์ลงมาอยู่ในแคปซูลแล้วก็อยู่ในผลิตภัณฑ์ของ วีโก แล้วเหมือนกัน
อื้อ
อืม
ตัวต่อมานะคะสมุนไพรที่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะรับประทานไปเนี่ยบอกเลยว่าคนยุคสมัยก่อนนะคุณผู้ชมเขาทานตัวขมิ้นนะคะหรือขมิ้นชันเนี่ยไม่ว่าจะเอามาปรุงอาหารเอ่ย
ฮือ ค่ะ ค่ะ
ครับ
หรือว่าจะทานกันสดๆเอ่ย
อาพอกตัวบ้างบางคนไปพอกตัวพอก
พอกตัวพอกหน้า
เอามาขัดผิวค่ะ
หน้า
คอเจ้าสาว
ใช่ค่ะ
นะคะหรือว่าใครที่ไปโดนแดดฟาดมาแรงๆหรือว่าฝ้าขึ้นหน้าสิวขึ้นหน้าหน้าแบบว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอเอาตัวขมิ้นอ่ะคุณผู้ชมมาสไลด์สไลด์สไลด์แล้วไปตำๆหรือว่าเอาไปปั่นก็ได้
ครับ ครับ อาแล้วมาพอก
ค่ะ
แล้วมาพอกได้เลยนะคะอันนี้ก็จะ
ได้ อืม
อืม
เป็นหนึ่งสรรพคุณแต่ถ้ารับประทานอ่ะคุณผู้ชมอันนี้คือดีมากใครที่ทานอ่ะสังเกตเลยผิวพรรณจะผ่องแผ้วมากและแก้มเนี่ยจะอมชมพู
ใช่
อืม
นะคะคือสมุนไพรบ้านเราดีตัว
คือไล่ลมได้ด้วยนะเหมือนไล่ลมได้ด้วยนะเพราะว่าปกติผมเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบจะลมแน่นๆจุกๆท้องตลอดเวลาก็คือ
โอ้ใช่ เขาจะเป็นกรดไหลย้อนใช่ไหม
ใช่ก็จะชอบกินแบบว่าเอาขมิ้นชันเนี่ยผสมน้ำแล้วก็ดื่มเข้าไปสักแก้วหนึ่งก็ทำให้รู้สึกดีขึ้น
ใช่ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีตัวขมิ้นที่แบบว่าสกัดมาให้เราเป็นผงเราซื้อง่ายแล้วก็ตักแค่1ช้อนชามาผสมน้ำใช่ไหม
อืม ใช่ แล้วก็ชม ใช่เลย
ค่ะ
อันนี้ก็จะง่ายแต่ตอนนี้เอาขมิ้นก็ดี
ครับ
ดีหลายอย่าง
ภูเขาก็ดี
ใช่
เลย
นะ
กระชายก็ดี
กระชายก็ดีเอายังไงดีเลือกตัวไหนดีไม่ต้องเลือกค่ะเราสกัดเอาตัวดีๆตัวที่เป็นประโยชน์มาอยู่ในรูปแบบของแคปซูลอยู่ในผลิตภัณฑ์วีโกนะคะ
อืม
ครับ
เอาสมุนไพรยังมีอีกคุณผู้ชมค่ะที่เป็นประโยชน์แล้วก็ดีเลย
ค่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอคะเนี่ยโอ้โฮเยอะมากๆเลยนะคะ
ยังไม่หมดลูกสาว มีเยอะมากมะขามป้อม
อา
อ้อ
ตอนเด็กๆนี่เด็ดตามต้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
จิ้มกับเกลือโอ้โหอร่อยมาก
อืม โอ้โฮ บ่งบอกยุคได้เลยนะครับเนี่ย <laughs>
ขึ้นเองแถวบ้านอีกแล้วนะคะคือต้องบอกว่ามะขามป้อมเนี่ยนะคะสรรพคุณเขามีเขาเรียกว่าเป็นมีวิตามินซีสูงมากนะคุณผู้ชม
ใช่
รับประทานมะขามป้อมไม่กี่ลูกอะเทียบเท่ากับส้มเป็นกิโลกิโล
อืม
อืม
และมะขามป้อมอะเขาจะช่วยในเรื่องของการ ใครที่แบบขับถ่ายยากธาตุหนั
อา
ค่ะ
กเนาะหรือว่าท้องผูกบ่อยๆนะคะหรือว่าตัวของมะขามป้อมก็ยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยช่วยในเรื่องของอาการแก้เจ็บคออะไรต่างๆพวกนี้ชุ่มคอ
ครับ ชุ่มคอด้วยเหมือนกันอืม
กินเป็นลูกๆนะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมกัดไปปุ๊บมันจะขมๆหน่อย
มันฝาดๆด้วย
ฝาดๆนิดนึง
ทั้งขมทั้งฝาดมาครบเลย
แต่ ถ้ากินน้ำตามปุ๊บมันจะหวานเลยทันที
ใช่เอออัน
อืม
ใช่ไหม
นี้แปลกมาก
ค่ะ
ใช่สรรพคุณดีแต่หลายคนบอกกินยาก
จริง
ไม่เป็นไร
ค่ะ
สกัดแล้ว
อยู่ในนี้เหมือนเดิม
อยู่ในนี้เหมือนกันคุณผู้ชม
ครบจบในตัวเดียวเลยนะคะ
ยังไม่หมดค่ะลูกสาว
ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดขอตามด้วยตัวยีสต์เบต้ากลูแคนหน่อย
ครับ
ซึ่งจะบอกว่ายีสต์เบต้ากลูแคนเนี่ยนะคะตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราปลูกเขาไม่ได้
ค่ะ
อืม
เรา
อืม
เลี้ยงเขาไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เราจะต้องให้เขาเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นเองแต่ว่ามันอาจจะไม่สะอาดพอ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ยีสต์เบต้ากลูแคนอยู่ในไหนนะคะอยู่ในน้ำซาวข้าว
อ
อ๋อื
ม
นะคะเคยเห็นโฆษณาตัวหนึ่งไหมที่เขาเอามือไปจุ่มลงไปในน้ำซาวข้าว
ครับ
ค่ะ
แล้วมือนี่ตึงมาก
เขาบอกว่าถ้าอยากมือนุ่มต้องเอาซาวข้าวบ่อยๆ
ครับ
ใช่
นี่ก็ซาวทุกวันเลยค่ะเมื่อก่อนช่วยแม่ไม่คิด <laughs>
ซาวทุกวันเลยแต่ไม่กินข้าวนะ <chuckles> ไม่กินข้าวซาวอย่างเดียว
ใช่แต่มือตึงเลยนะ
เออ
และลืมนะคะว่าเอาน้ำซาวข้าวมาล้างหน้าได้ไหมได้นะมันจะทำให้
อืม
อืม
เพิ่มคอลลาเจนอิลาสตินในร่างกายของเรา
เพราะมันมีจมูกข้าวใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าทีเนี้ยในยุคสมัยนี้เราไม่ค่อยได้ในเรื่องของการซาวข้าวบ่อยๆ
อืม
ค่ะ
เราก็เลยสกัดมาให้คุณผู้ชมแล้วค่ะคือสมุนไพรทั้งหมดที่มินพูดมานะคะดีนะคะแล้วก็ทานมานานแล้วในยุคสมัยของคุณปู่คุณย่าและที่สำคัญเลยคือถ้าไม่ดีจริงนะยุคสมัยนี้เขาต้องไม่ปลูกเขาต้องไม่ทำการ
อืม
ใช่
ค่ะ
วิจัยเขาต้องไม่ทำการกินเองแล้วต้องไม่มีหน่วยงานไหนๆที่มาบอกว่าสมุนไพรพวกนี้มันดีเพราะฉะนั้นมันดีจริงๆค่ะคุณผู้ชมเขามี
อืม ใช่
ค่ะ
มาโอ้โหไม่รู้คุณผู้ชมน่าจะประมาณ 60-70 ปีแล้วสมุนไพรที่มินพูดมาทั้งหมดเนี้ยถูกรวบรวมมาไว้นะคะในรูปแบบของแคปซูลแล้วอยู่ในผลิตภัณฑ์วีโกแล้ว
ครับ เอางี้พี่มิ้นพูดขนาดนี้
ค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้ว
ขอโปรเลยดีกว่าคุณผู้ชม
ใช่ถ้าอยากซื้อต้องทำยังไงบ้างคะ
จัดเลยคุณผู้ชม
เออ
ง่ายมากๆค่ะหมายเลขโทรศัพท์ขออนุญาตขึ้นให้มิ้นหน่อยนะคะมิ้นให้ไว้เลยคุณผู้ชมค่ะ3หมายเลขด้วยกันนะคะ085 345 8833 085 345 8844 085 455 9654 ถ้าจำไม่ได้ถ่ายรูปไว้ก่อนเพราะอะไร1กระปุกวันนี้คุณผู้ชม350 บาท350 บาทเราว่าไม่แพงแล้ว
ครับ
ค่ะ
วันนี้จัดเซตเห็นผลไปเลยคุณผู้ชม3กระปุกปกติ 1,050 บาทนะลดให้อีกค่ะ
อืม โอ
ค่
เหลือ
้
ะ
960 บาทเท่านั้น
ครับผม
โอ้โฮราคาดีมาก
นะคะสอบถามแล้วสั่งซื้อได้เลยหมายเลขนะคะหน้าจอขึ้นให้แล้ว3หมายเลข
ใช่ช่องทางง่ายๆเลยสแกน QR Code มุมจอไว้ก่อนเลย
ได้เหมือนกันอีกหนึ่งช่องทางเนาะย้ำเบอร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ085
นะ
345 8833 085 345 8844 085 455 9694 หรือสแกน QR Code หน้าจอก็ได้
ใช่แล้วนะครับกันได้โปรโม
คุณผู้ชม
ค่ะ
ชั่นเลย
ให้ไปเลยนะคือปกติ1กระปุกเนี่ยเราก็ว่าถูกแล้วนะแต่
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ1กระปุก350 บาทถ้าคุณซื้อ3กระปุกลดให้อีกคุณผู้ชม
อืมจริงๆแล้ว
ครับ
เหลือ 960
เราควรต้องทานกี่กระปุกถึงจะเห็นผลคะ
จริงๆจะบอกว่ามันแล้วแต่คนเนาะอย่างบางคนเนี่ยอย่างพี่มิ้นเองเนี่ยเริ่มทานนะจากกระปุกแรกเป็น
ค่ะ
อืม
คนที่แบบผิวแห้งคือเป็น
ค่ะ
เออ
คนที่ผิวแห้งเนาะ
ทำงานเยอะไงโดนแสงเยอะ
แล้วก็กินน้ำน้อย
อา
มันก็จะเจอปัญหาคือถ่ายไม่ค่อยออก
ครับ
ค่ะ
นะคะผิวก็จะแห้งผิวก็จะหมองคุณผู้ชมเชื่อไหมมิ้นทานแค่วันละ1แคปซูลน่ะก่อนนอนแค่นั้นเองคือไม่ได้คาดหวังเนาะเขาบอกว่ากินแล้วดีกินแล้วดี
อืม ครับ อะก็ลองดูใช่ไหม
ก็ลองดู1สัปดาห์ผ่านไปคุณผู้ชมมันรู้สึกว่า อันนี้ตัวมิ้นเองนะได้เกี่ยวกับตัวมิ้นเองคือขับถ่ายได้ปกติขึ้นแล้วผิวหน้าเรามาเริ่มฟูขึ้น
อืม มันดูเหมือนชุ่มชื้นขึ้น
มันดูชุ่มชื้นขึ้นผิวตัวเรามันดูดีขึ้นแล้วก็เริ่มรู้สึกหลับสบาย
ครับ
ค่ะ
หลับสบายแล้วกินอะไรอร่อย
เออ
แสดงว่า 1 กระปุกนี้ก็เห็นผล แต่ถ้า
ใช่
อยากได้โปรโมชันดีๆ จัดไปเลยค่ะ 3 กระปุกดีกว่า
ใช่ย้ำโปรให้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะทันเนาะ
ค่ะ
ทานครับทานครับ
3 กระปุกนะปกติกระปุกหนึ่งเนี่ย350 บาทเนาะรับไปเลย 3กระปุกเพราะว่าอย่างตัวมิ้นเองทาน1กระปุกเนี่ยก็เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือบางทีเนี่ยเราให้คุณพ่อเราได้
ค่ะ
อืม
เราให้คุณแม่เราได้เราให้เป็นของขวัญปีใหม่ได้เทศกาลต่างๆได้เราให้สุขภาพดีๆกับคนที่เรารักก็ได้ค่ะเอาไปเลย3กระปุกคุณผู้ชมจากราคานะคะ
ใช่
1,000 เนาะ 1,050 บาท
ค่ะ
ลดให้อีกเหลือ960 บาทเท่านั้นค่ะขออนุญาตย้ำเบอร์รอบสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
0853458833 0853458844 เบอร์หน้าจอเลยนะคะอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ 0854559694 หรือสแกน QR Code หน้าจอก็ได้หรือใน Facebook ของเราตอนนี้ก็ได้ 5เช้าช้อปปิ้งใช่ไหมคะ
ครับ ใช่แล้วนะครับก็
ค่ะ
นี่
สามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับโอ้โหวันนี้อัดแน่นไปด้วยสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยขอบคุณพี่มิ้นมากๆเลยนะครับ
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
ะ